ลดน้ำหนักนะครับ อดอาหารเช้าหรือว่าอดอาหารเย็นได้ผลมากกว่ากันนะครับ คลิปนี้หมอหนึ่งมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะมีเพื่อนๆในช่อง YouTube ของเราเนี่ยถามมานะครับว่าคุณหมอคะลดน้ำหนักเนี่ยเราไม่กินข้าวเช้ากับไม่กินข้าวเย็นเนี่ยอันไหนมันลดได้เร็วกว่ากัน แล้วมันมีข้อเสียไหมเพราะบางทีบางคนบอกว่าไม่กินข้าวเช้าหลายๆคนชอบบอกว่าจะเป็นอัลไซเมอร์นะครับหรือบางคนไปอดอาหารเย็นก็เกิดปัญหาว่าหิวตอนดึกอีกไม่รู้จะทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้อธิบายให้ฟังละเอียดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะหมอหนึ่งจะลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับคลิปในช่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้แล้วก็กำลังใจในการลดน้ำหนักนะครับดังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะแล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับขอแสดงความยินดีกับท่านนี้ด้วยนะครับทำตามคำแนะนำของผมนะครับนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันตอนนี้ลดไปแล้ว30 กิโลนะครับนะปรบมือให้เพื่อนนิดนึงนะครับถ้าคุณตั้งใจนะแล้วเอาไปปรับใช้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสุขภาพดีๆความมั่นใจในการใช้ชีวิตจะกลับมาเป็นของคุณเหมือนท่านนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้กลับมาชิลๆซิกแพคเริ่มมาแล้ว คือบางคนเนี่ยเป้าหมายคือแค่อยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนปกติไม่อยากมีพุงอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆไม่จำเป็นต้องมีซิกแพคก็ได้ส่วนบางคนก็อยากจะมีซิกแพคนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรโอเคไหมถ้าเป้าหมายเราแค่กลับไปใส่เสื้อผ้าสวยๆสุขภาพดีนะไม่ยากเลยแบบท่านเนี่ยโอเคเปล่านะครับนะกลับไปเหมือนอายุสาวๆหนุ่มๆอีกครั้งเลยเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนอีกคนนึงนะบางคนบอกว่าโอ้คุณหมอคะ30 โลน่าจะใช้เวลานานนะคะมันลดนานมากเลยใช่ไหมคะท่านเนี้ยทำตามผมนะลดไปแค่2สัปดาห์เองจาก80เหลือ74อีกนิดเดียวลงเลข6แล้วอะถามว่าใช้เวลานานไหมไม่เลยถ้าเทียบกับตอนที่คุณอ้วนนะบางคนเนี่ยอ้วนกว่าจะใช้เวลาเนี่ยมัน1ปีโอ้โหคุณหมอคะจาก60ขึ้นมา80ปีนึงขึ้น20กิโลเลยค่ะถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณจะลดปกติคุณต้องใช้เวลาปีนึงเหมือนกันนะถูกไหมเราใช้เวลาสร้างหนี้เราก็มีเวลาต้องใช้หนี้เหมือนกันแต่ถ้าคุณมีความรู้มันจะประหยัดเวลามากขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม2เดือนแป๊บเดียวเองลงไปละ6กิโลละไม่จำเป็นต้องรอถึงปีนึงหรอกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะคราวนี้นะครับมาถึงสิ่งที่เพื่อนๆเราถามนะว่าลดน้ำหนักเนี่ยอดอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเย็นดีกว่ากัน ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆไม่ค่อยอยากใช้คำว่าอดอาหารเท่าไหร่เลย เพราะคำว่าอดอาหารหมายความว่าคุณจะไม่กินอะไรเลยถูกไหมแต่คำว่าอดอาหารในที่นี้หมอหนึ่งเข้าใจว่าเพื่อนๆเราอยากจะใช้คำว่าการทำ IF มากกว่าว่า IF เนี่ยไม่กินเช้าหรือไม่กินเย็นดีกว่ากันคราวนี้บางคนไม่เคยรู้จัก IF มาก่อนเลยหมอหนึ่งเคยทำคลิปเกี่ยวกับพื้นฐานการทำ IF ไว้นะเข้าไปดูได้ในช่องหมอหนึ่งนะครับนะมีคลิปดีๆเยอะมากๆเลยเนาะแต่ถ้าให้อธิบายคร่าวๆเพื่อที่จะได้เข้าใจก่อนว่าอดมื้อเช้าหรือมื้อเย็นดีกว่ากันเนี่ย IF เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า intermittent fasting จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จะได้แปลก่อนเราจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไร intermittent fasting intermittent เนี่ยแปลว่าเป็นช่วงๆ fasting แปลว่าอดอาหารเพราะฉะนั้นคำว่า intermittent fasting เลยแปลว่ามีการอดอาหารเป็นช่วงๆใน1วันนะถ้าใครเคยได้ยินก็อาจจะเคยได้ยินเขาเขียนคำว่า IF 16/8 ถูกไหม สังเกตเลขดีๆคือ 16 กับ 8 บวกกันได้ 24 หมายความว่าใน 1 วัน 24 ชั่วโมงเนี่ยโดยทั่วไปคนเราอะทำ IF อยู่แล้ว แต่กำไรหรือขาดทุนเท่านั้นเอง ใน 24 ชั่วโมงบางคนอาจจะมีช่วงระยะเวลาของการกินเยอะมากๆก็ได้ เช่น ตื่นมาปั๊บ 8 โมงเช้าก็กิน เที่ยงก็กิน 4 โมงเย็นก็กิน 6 โมงเย็นก็กิน 2 ทุ่มก็กิน เที่ยงคืนก่อนนอนก็ยังกิน พูดง่ายๆคือตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนกินตลอดเวลาเลย ไม่ได้หยุดเลย แล้วช่วงที่นอนคือเที่ยงคืนถึง 8 โมงเช้าค่อยหยุดกิน อันเนี้ยก็เป็น IF แบบหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็น IF แบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะกิน 16 ชั่วโมง อดแค่ 8 ชั่วโมงเอง ถามว่า 8 ชั่วโมงนั้นมันไม่ดีหรอคะคุณหมอ มันดีครับ แต่มันดีไม่พอที่จะลดน้ำหนักได้ เพราะงานวิจัยบอกว่าการที่เราจะลดน้ำหนักได้เนี่ย เราจะต้องมีช่วงอดอาหารหรือช่วงหยุดกินเนี่ยนะนานกว่า 12 ชั่วโมงจำดีๆนะ ต้องมีช่วงหยุดกินหรือช่วงฟาสเนี่ยนานกว่า 12 ชั่วโมง หมอหนึ่งเลยมักจะบอกในหลายๆคลิปว่าอะไรสำหรับคนเริ่มต้นลดน้ำหนัก ยังไม่จำเป็นต้องทำ IF อะไรได้เยอะแยะมากมายเหมือนคนอื่นเขาหรอก อย่าเพิ่งไปลอกเขา เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อน ถ้าอยากจะเริ่มต้นจริงๆ ค่อยๆ ปรับก่อน ปรับจากการที่เรามีช่วงกินกับช่วงหยุดกินใน 1 วันเนี่ยเฉลี่ยแล้วเท่าๆกันได้ไหม เช่น เริ่มกินมื้อแรกตอน 8 โมงเช้าแล้ว 2 ทุ่มปั๊บเราหยุดกินแบบนี้ได้ไหม พอเห็นภาพไหมแล้วหลัง 2 ทุ่มไปจนถึง 8 โมงเช้าอีกวันหนึ่งหยุดกินก็จะกลายเป็นมีช่วงหยุดกิน 12 ชั่วโมง ร่างกายก็เริ่มเอาไขมันมาใช้ได้ละ แต่ถามว่ามันจะได้กำไรขนาดที่จะผอมเร็วขึ้นไหม อาจจะยัง แต่มันจะฝึกให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ทรมานจนเกินไป บางคนมาวันแรกเขาบอกว่าบางคนแบบว่า เอ้ย ฉันผอมนะฉันกินวันละมื้อ เธอกินวันละมื้อแบบฉันสิ มันทำไม่ได้ไงถูกไหม อะไรที่มันสุดโต่งเกินไปโดยที่ร่างกายของคุณไม่เคยฝึกเนี่ย มันมักจะไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วหมอหนึ่งก็มักจะไม่แนะนำให้กินแค่วันละ1มื้อด้วย เพราะว่าสารอาหารมันมักจะไม่พอ ใครที่ฟังมาจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่ได้เน้นเรื่องการจัดเวลาการทานที่สุดโต่ง แต่เน้นเรื่องสารอาหารที่เหมาะสมมันจะทำได้ตลอดชีวิต โอเคไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่า intermittent fasting หรือ IF มันคืออะไร คราวนี้ไอ้คำว่าอดมื้อเช้ากับมื้อเย็นมันหมายความว่าอะไรล่ะคะคุณหมออ่ะผมยกตัวอย่างแบบนี้ละกัน ถ้าตามประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมดูแลนักเรียนมาในกลุ่มเนี่ยกลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตที่หลายๆคนถามถึงเดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเขาเรียนยังไงเนาะแต่ในกลุ่มเนี่ยกว่า 20,000 คนที่เป็นนักเรียนของผมเนี่ยมีนักเรียนครบทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะทำงานเป็นกะทำงานเป็นเวลาทำงานเช้าบ้างกลางคืนบ้าง ลักษณะการกินการจัดเวลาในชีวิตประจำวันของแต่ละคนมันเลยแตกต่างกันไป ดังนั้นเราเลยต้องเข้าใจพื้นฐานของมันก่อน คราวนี้ถ้าถามหมอหนึ่งว่าแล้วอดอาหารเนี่ยช่วงอดเนี่ยกับช่วงกินเนี่ยแบ่งแบบไหนเราถึงจะได้ผลดีมากที่สุดนะ ถ้าตามประสบการณ์ของผมนะ ผมแนะนำให้เริ่มทำ IF ตั้งแต่ 15/9 เอาใหม่นะ บางคนยังไม่เข้าใจ 15/9 หมายความว่าใน 1 วันมีช่วงหยุดกินทั้งหมด 15 ชั่วโมง และมีช่วงกินแค่ 9 ชั่วโมง เช่นอะไรบ้าง เช่น หมอหนึ่งเริ่มกินมื้อแรกตอน 8 โมงเช้าหมอหนึ่งก็จะไปหยุดกินที่ประมาณ 17.00 น.อันนี้คือกิน 9 ชั่วโมง แล้วหลัง 17.00 น.ไปถึง 8 โมงเช้าอีกวันหนึ่งไม่กิน คำว่าไม่กินในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่กินอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งที่กินต้องเป็นสิ่งที่ไม่มีแคลอรี่ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรบ้างล่ะ น้ำเปล่า ชากาแฟดำพวกเนี้ยได้ แต่ถ้าหลังมื้อเย็นไปแล้วกาแฟก็ไม่ค่อยอยากให้กินเท่าไหร่ แต่ถ้าก่อน8โมงบางคนตื่นตี 5นะแล้วก็ทำธุระอะไรก่อนจะไปทำงานเนี่ยกาแฟดำตอนเช้าอะได้ ไม่นับเป็นมื้ออาหาร โอเคไหมนะครับเนาะอันเนี้ยก็เป็น 15/9 อันนี้ยกตัวอย่างในกรณีที่แต่ละคนทำงานเป็นเวลากินเป็นเวลาเดิมๆทุกวันนะโอเคป่ะนะครับเนาะส่วนคนที่ทำงานเป็นกะก็ต้องไปพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคราวนี้ถามว่าแล้ว 15/9 ได้ผลไหมก็ได้ผลดีนะ เพราะว่าเราจะลดน้ำหนักได้ดีจะเอาไขมันมาใช้ได้ดี ต้องมีช่วงเวลาของการหยุดทานนานกว่า 12 ชั่วโมงถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเป็น IF แบบ 16/8 ล่ะ 16/8 ก็คือหยุด 16 ชั่วโมง เราจะได้กำไรเพิ่มมาหน่อยหนึ่งกลายเป็นเริ่มกินตอน 8 โมงเช้าอาจจะไปหยุดกินตอน 16.00 ก็ได้ แล้วตั้งแต่ 16.00 ไปจนถึง 8 โมงเช้าอีกวันหนึ่งนะ 16 ชั่วโมงเป็นช่วงเวลาของการหยุดทาน ร่างกายก็จะใช้ไขมันได้มากขึ้นมาอีก 1 ชั่วโมง ก็จะกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บ หลายคนเริ่มถามหมอหนึ่งแล้วว่าคุณหมอคะ 16.00 หนูยังไม่เลิกงานเลยค่ะ ข้าวเย็นหนูจะกิน 16.00 นี่มันเป็นไปแทบไม่ได้เลย บางคนมีลูกต้องกลับบ้านไปเลี้ยงลูกที่บ้าน ต้องกินข้าวพร้อมกันตอนทุ่มหนึ่ง แบบนี้แสดงว่าโอกาสทำ IF หรือโอกาสที่จะอดมื้อใดมื้อหนึ่งของหนูนี่ยากมากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมผมถึงบอกว่าเราต้องเข้าใจก่อน เราต้องเข้าใจร่างกายตัวเอง ไม่งั้นเราจะไปล่อคนอื่นว่าคนอื่นบอกว่าให้กิน8โมงเที่ยง4โมงเย็นสิแล้วจะผอม บางคนบอกก็วิธีการใช้ชีวิตของฉันมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ แสดงว่าฉันไม่ผอมแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคเปล่า โยนความคิดที่ว่าตัวเองผอมยากออกไปก่อนนะ คุณเหมาะสมที่จะได้สุขภาพดี แต่ต้องมีความรู้ก่อน แค่นั้นเอง โอเคเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ 16/8 16/8 บางคนนะ เริ่มกินเที่ยงก็มีนะ แล้วก็ไปหยุดที่2ทุ่มก็มี เริ่มเที่ยงแล้วไปหยุด2ทุ่มก็มี แต่แบบนี้ข้อดีก็มีข้อเสียก็มี ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือแบบเนี้ยไม่ค่อยหิวบ่อย เพราะอะไร เพราะว่ากลางคืนไม่หิวแน่นอน เราหยุดกิน2ทุ่มอะ แต่ข้อเสียคือถ้าคุณนอน4ทุ่มแบบนี้เป็นกรดไหลย้อนเลยนะ พอเห็นภาพไหมครับนะ เพราะเราหยุดกิน2ทุ่มถูกไหม ข้อควรระวังของคนที่กินมื้อเย็นเลยเวลาพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วคือ ควรจะให้มื้อเย็นเนี่ยมันห่างกับช่วงเวลานอนเนี่ยอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงนะ โอเคเปล่าทำไมต้อง 3-4 ชั่วโมงรู้ไหม อาหารของคนเราเวลามันไปอยู่ที่กระเพาะเนี่ยมันจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการที่จะย่อยเสร็จปั๊บก็ดันอาหารเนี่ยไปไว้ที่ลำไส้ ถ้าอาหารยังอยู่ในกระเพาะอยู่แล้วคุณนอน อาหารมันก็จะไหลท้นมาชนหลอดอาหารทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนได้ แต่ถ้าอาหารผ่านกระเพาะไปหมดแล้ว อันนี้คุณไม่ต้องกลัวละ เพราะมันจะโอกาสเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยยากมาก โอเคไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็เป็น 16/8 หรือมากที่สุดที่หมอหนึ่งเคยทำก็คือ IF 18/6 18/6 ได้ไหม ได้ อันนี้เป็นแบบที่ผมทำเลยตอนผมลดน้ำหนักก็คือ ตั้งแต่เที่ยงจนถึง 18.00 น.ไม่กินเช้า หมอหนึ่งเลือกไม่กินเช้าแต่บางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกแบบหมอหนึ่งนะคือบางคนบอกว่าหยุดกิน 18 ชั่วโมงแล้วกิน 6 ชั่วโมงอาจจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้เช่นอาจจะกิน 8 โมงเช้าแล้วหยุดตอนบ่าย 2 แบบนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องลอกผมพอเห็นไหมเพราะว่าแต่ละคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันไงโอเคเปล่าต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้หมอหนึ่งอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าจะลดน้ำหนักได้อดมื้อเช้าหรือมื้อเย็นไม่สำคัญโยนทิ้งไปก่อนแต่ต้องเข้าใจคำว่า intermittent fasting หรือ IF เนี่ยคืออะไร IF คือการแบ่งช่วงเวลาการทานออกเป็นช่วงกินกับหยุดกินจะลดน้ำหนักได้ดีช่วงหยุดกินควรจะต้องนานอย่างน้อย 12 ชั่วโมงแต่ถ้าเริ่มชินกับการที่แบ่งเวลากินกับหยุดกินแล้วช่วงหยุดกิน 12 ชั่วโมงคุณเพิ่มช่วงหยุดกินเพิ่มขึ้นมาหน่อยเช่น 15 ชั่วโมงแบบนี้พอได้ 16 ชั่วโมงแบบนี้ได้ 18 ชั่วโมงได้แต่สังเกตว่าช่วงกินใน 1 วันของเรามันจะน้อยลงเรื่อยๆคุณลองนึกภาพนะว่าเราทำ IF 18/6 เรามีช่วงกินแค่ 6 ชั่วโมงเองนะอย่างหมอหนึ่งเนี่ยจุดกินเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยเรากินได้กี่มื้ออย่างมากก็3มื้อถูกไหมหรือจริงๆ3มื้อยังแน่นไปด้วยซ้ำเพราะว่าผมกินเที่ยงกับ6โมงเย็นแล้วบ่าย3อีก1มื้อเนี่ยถ้าจะกินแน่นๆอัดๆกันเนี่ยโอกาสที่มันจะจุกมันเยอะมากเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งก็เลยกินแค่2มื้อแต่การกิน2มื้อในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตัดมื้อใดมื้อหนึ่งออกไปแล้วเรียกว่าการทำ IF ไม่ใช่คนเราปกติเกิดมาเนี่ยถูกสอนให้กิน3มื้อเพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีอยู่คำคำหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้จักคือคำว่านาฬิกาชีวภาพนาฬิกาชีวภาพหรือนาฬิกาชีวิตชีวิตของคนเราเนี่ยมันอ้างอิงตามพระอาทิตย์นะเราตื่นขึ้นมาปั๊บพระอาทิตย์ขึ้นร่างกายถูกกระตุ้นจากแสงอาทิตย์ตอนเช้าให้ตับเนี่ยสร้างน้ำตาลออกมาเพื่อให้เราออกไปใช้ชีวิตแล้วพอน้ำตาลเราเริ่มตกคือเราใช้น้ำตาลที่ร่างกายเราสร้างขึ้นไปแล้วแล้วน้ำตาลเราเริ่มตกเราก็ต้องหาของกินตอนเช้าเพื่อที่จะทำให้ร่างกายใช้ชีวิตแบบมีพลังงานต่อไปได้เพราะนั้นสมัยก่อนเราก็เลยมักจะต้องกินอาหารเช้าเสร็จปั๊บอีก 3-4 ชั่วโมงเราหิวอีกแล้วเพราะอะไรเมื่อกี้หมอหนึ่งเพิ่งพูดไปว่าอาหารผ่านกระเพาะไปใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงถูกไหมเที่ยงเราเลยหิวอีกแล้วแล้วช่วงเย็นเราก็เลยหิวอีกแล้วแต่พอพระอาทิตย์เริ่มตกดินตอนเย็นหลัง5โมงเย็นเป็นต้นไป6โมงเย็นเป็นต้นไปร่างกายเริ่มไม่ค่อยใช้พลังงานอะไรเท่าไหร่ร่างกายก็จะไม่ค่อยหิวแล้วส่วนใหญ่เราก็มักจะนอนถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วอ่ะ2-3 ทุ่มเราก็หลับแล้วคนต่างจังหวัด 2-3 ทุ่มเขานอนแล้วนะเลยไม่ค่อยเกิดปัญหาว่าเราหิวตอนกลางคืนแต่ถ้าเป็นคนกรุงส่วนใหญ่นะกินข้าวมื้อสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตกดินเที่ยงคืนก็ยังหิวเพราะอะไรเพราะเราใช้พลังงานเราถูกกระตุ้นเยอะเรามี activity เรามีกิจกรรมก่อนที่มันจะถึงเที่ยงคืนน่ะค่อนข้างเยอะเราเลยหิวง่ายต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนโอเคไหมเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราถูกออกแบบมาให้กิน3มื้อแต่3มื้อในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นอาหารเต็มๆทั้ง3มื้อหมอหนึ่งเลยเอามาประยุกต์ว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราลดเวลาของช่วงกินในช่วงลดน้ำหนักลงเนี่ยเหลือแค่6ชั่วโมงเรากิน3มื้อเต็มก็ได้นะ หรือเราอาจจะกินเป็น 2 มื้อเต็มบวก 1 มื้อย่อยได้ไหม เช่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าหมอหนึ่งกินมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น แล้วมื้อบ่าย3เป็นแค่มื้อย่อยๆ แต่มื้อย่อยๆของหมอหนึ่งใครตามหมอหนึ่งจะรู้ว่าร่างกายของคนเราสะสมไขมันจากการที่เรากินน้ำตาลกับแป้งมากเกินไปถูกไหมเพราะระบบพลังงานมี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งกับใช้ไขมัน ถ้าร่างกายมีน้ำตาลกับแป้งเยอะมันจะใช้น้ำตาลกับแป้งก่อน แล้วยิ่งถ้ากินเยอะมากจนมันใช้ไม่หมดมันจะเอาไปสะสมเป็นไขมัน เพราะนั้นมื้อเสริมของหมอหนึ่งหมอหนึ่งจะเสริมแค่โปรตีนให้ร่างกายมันได้โปรตีนเพียงพอแล้วอิ่ม แบบนี้ก็จะกลายเป็นว่าเรากิน2มื้อหลักบวก1มื้อย่อยโดยที่ยังได้สารอาหารครบ เพราะนั้นหลักๆจริงๆแล้วการอดอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเย็นไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะผอม ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าคุณจะผอมด้วยนะ แต่เวลาคุณอดมื้อใดมื้อหนึ่งไปแล้วอย่างหมอหนึ่งกินเที่ยงจนถึง6โมงเย็นหมอหนึ่งตัดมื้ออะไรออกครับ ตัดมื้อเช้าออก แต่สารอาหารในมื้อเช้าเนี่ยหมอหนึ่งเอาไปโปะมื้ออื่นแทน ซึ่งสารอาหารที่สำคัญที่สุดที่หมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วคืออะไร คนไทยกินไม่ค่อยถึงคือโปรตีน เพราะโปรตีนเนี่ยเอาไว้สร้างกล้ามเนื้อ เวลาเรากินโปรตีนไม่ถึงร่างกายก็เลยดึงกล้ามเนื้อมาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลาเราจับนะตอนเราอ้วนก็จะมีแต่ไขมันกล้ามเนื้อไม่ค่อยมี ถูกป่ะนะ เพราะฉะนั้นโปรตีนเลยสำคัญ การที่เราตัดอาหารมื้อเช้าออก แล้วไปกินเที่ยงกับเย็น เราต้องเอาโปรตีนในมื้อเช้าไปเฉลี่ยเที่ยงกับเย็นด้วย ถ้าคุณจะตัดมื้อเย็นออก คุณต้องเอาโปรตีนในมื้อเย็นไปเฉลี่ยในมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงด้วย เห็นภาพตรงนี้ไหมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าอดอาหารมื้อเช้ากับอดอาหารมื้อเย็นอะไรดีกว่ากันคำตอบคือ ทำได้ทั้งคู่ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิต ฟังดีๆนะ หมอหนึ่งชอบอดมื้อเช้ามากกว่า เพราะพอกลับมาถึงบ้านแล้วตอนเย็น เราใช้พลังงานค่อนข้างเยอะในการที่ต้องคิดงานตอบลูกเพจทำนู่นทำนี่ หมอหนึ่งเลยมักจะกินไปสุดอยู่ที่ประมาณ6โมงเย็น พอกินไปสุด6โมงเย็นก็เลยลองนั่งนึกภาพ ถ้าเรานั่งตรวจคนไข้ตั้งแต่ตอนเช้า แล้วเรากินตั้งแต่8โมงเช้า แล้วเรากินไปจนถึง6โมงเย็นเกิดอะไรขึ้นครับ เรามีช่วงเวลาของการกินตั้ง10ชั่วโมงถูกไหมแล้วมีช่วงเวลาของการอดแค่14ชั่วโมง มันอย่างเงี้ยเราเรียกว่า IF 14/10 ถามว่าได้ไหมผอมไหมก็พอได้นะ แต่ตามประสบการณ์ของผมที่ดูแลนักเรียนมากว่า 20,000 คนน่ะ ผมบอกเลยว่า 15 ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะลดน้ำหนักได้ดี เพราะฉะนั้นงั้นปรับนิดนึงแล้วกัน จะไปกิน 10 โมงก็ไม่ได้เพราะเราทำงานอยู่ เอาอย่างนี้งั้นเราเริ่มเที่ยงเลยแล้วกัน แต่ไม่อยากเป็นกรดไหลย้อน หมอหนึ่งจะไม่กินจนถึง2ทุ่มหมอหนึ่งก็จะกินแค่ถึง6โมงเย็นนั่นแหละ 6 ชั่วโมง อย่างนี้กลายเป็น IF 18/6 แต่ใน 6 ชั่วโมงนี้ระวังที่สุดเลยคือสารอาหารต้องครบ เนี่ยข้อนี้คือข้อหนึ่งที่หลายๆคนพลาดแล้วบอกว่าทำไมทำ IF แล้วไม่ผอม คุณหมอคะอดมื้อเช้าทำไมไม่ผอม อดมื้อเย็นทำไมไม่ผอม เพราะคุณตัดมื้ออาหารไปเลย แล้วโปรตีนมันหายไปด้วย พอสารอาหารไม่ครบ เราไม่เรียกการทำ IF เลยนะ คนที่ทำ IF แล้วกินโปรตีนแล้วตัดมื้อนั้นออกไปเลยแล้วโปรตีนไม่ได้เอาไปเพิ่มมื้ออื่นเนี่ยมันคือการอดอาหาร เพราะร่างกายมองว่าอดอาหารสุดท้ายกล้ามเนื้อจะหายไปเรื่อยๆพอกลับมากินเยอะโยโย่เลย เห็นภาพเปล่า โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นทำได้ทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดแบบไหน หมอหนึ่งถนัดแบบนี้มากกว่า แล้วหมอหนึ่งก็กินกาแฟไประหว่างตรวจคนไข้ตอนเช้า พอเที่ยงปั๊บค่อยกินมื้อแรก โอเคเนาะนะครับนะ คราวนี้ข้อที่หลายๆคนกังวลคือคุณหมอคะ แล้วถ้าอดมื้อเช้าเนี่ยจะเป็นอัลไซเมอร์ไหมคำตอบก็คือมีงานวิจัยนะครับเยอะมากๆที่พยายามทำเรื่องนี้ แต่ยังไม่มีตัวไหนที่รับรองเลยว่าอดอาหารมื้อเช้าแล้วจะเป็นอัลไซเมอร์ ส่วนใหญ่คนที่อดอาหารมื้อเช้าแล้วเป็นอัลไซเมอร์หรือความจำไม่ค่อยดีเกิดจากการที่อดมื้อเช้าแล้วมื้อกลางวันกับเย็นกินเท่าเดิม โดยที่ไม่ได้เอาสารอาหารเฉลี่ยในมื้อเช้าไปเฉลี่ยมื้ออื่น พอเข้าใจเรื่องนี้ไหม เพราะฉะนั้นสมองเสื่อมไม่ได้เกิดจากอดอาหารเช้าหรอก แต่อาจจะเกิดจากสารอาหารไม่พอมากกว่า ร่างกายได้สารอาหารน้อยเกินไปทำให้สมองเสื่อม เนาะนะครับ ส่วนคนที่อดอาหารมื้อเย็นได้ไหม ได้เหมือนกัน จริงๆถามว่าดีไหมก็ดีด้วย เพราะการที่เราอดมื้อเย็นคือบางมื้อเย็นของบางคนมันประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มใช่ไหม ถ้าเราอดมื้อเย็นตรงนั้นเราเลื่อนมากินมื้อเย็นเร็วหน่อย เช่นอาจจะกิน 8 โมงเช้าถึงบ่าย3 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น แบบเนี้ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานตามนาฬิกาชีวภาพ แต่ข้อควรระวังคือคุณอาจจะไปหิวดึกนะ ถ้าคุณนอนดึก โอเคไหมเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งออกมาให้นะครับว่าคนที่ชอบหิวดึกๆบ่อยๆเนี่ยแก้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นทำได้ทั้งคู่ทั้งอดเช้าแล้วก็อดเย็นแต่ระวังเรื่องอะไรครับ สารอาหารเนาะโอเคเปล่าไม่งั้นการทำ IF ของคุณจะไม่มีประโยชน์เลยเนาะหวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะอดได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับอย่าไปซีเรียสมาก ปรับให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณให้ได้ก็พอเพราะมันจะทำให้คุณทำได้นานและทำได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆเราอีกทีนึงนะที่ลดไปได้คนนึงลดไปได้ 30 โลเนี่ยนะครับกลับมาอายุเหมือนหนุ่มๆสาวๆอีกครั้งเลยอีกคนเพิ่งเริ่มลดไป 2 สัปดาห์นะลดไปได้ 5 กิโลกว่าๆกับ 6 กิโลแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ความรู้หมอหนึ่งพูดทุกคลิปเลยนะ ความเชื่อก็สำคัญ คุณจะมีความเชื่อเมื่อคุณอยู่ในบรรยากาศการลดน้ำหนักที่เหมาะสม ถ้ารู้สึกไม่มีกำลังใจเข้ามาฟังคลิปหมอหนึ่งบ่อยๆ เปิดฟังได้ทุกวันเลยนะครับหมอหนึ่งจะลงคลิปเนี่ยถี่ที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่แน่ๆที่เราจะเจอกันคือวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ ก็จะเป็นการเอาเทคนิคต่างๆ มาเล่าให้ฟังว่าอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักทำยังไงบ้าง เอาคำถามมาตอบว่าเพื่อนๆถามแบบนี้คำถามนี้น่าสนใจนะครับจะเอาไปปรับใช้กับการลดน้ำหนักยังไง ส่วนใครที่อยากให้หมอหนึ่งช่วยในการลดน้ำหนักไม่อยากลดน้ำหนักลอยแบบลองผิดลองถูกเองหมอหนึ่งก็มีกลุ่มเรียนด้วยนะครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกลุ่ม VIP นะครับในนั้นเนี่ยหมอหนึ่งจะมีบทเรียนเรียงไว้ให้ว่า 1 2 3 4 5 แต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง เรียนจบบทที่ 1ทำอะไร วันที่ 2ทำอะไรไม่ต้องคิดเองนะครับว่าจะปรับอะไรก่อนหลังปรับตามนี้เลย บทเรียนทั้งหมดถูกออกแบบมาแล้ว เพราะว่ามันเกิดจากการดัดแปลงจากประสบการณ์ที่หมอหนึ่งช่วยคนลดน้ำหนักมากว่า 20,000 คน ที่อยู่ในกลุ่มเรียน และยังไม่รวมคนอื่นๆอีกที่หมอหนึ่งเคยเจอ เพราะนั้นเชื่อเถอะว่ามันทำง่าย ขอแค่คุณเริ่มอยากมอบสิ่งดีๆให้ตัวเองนะครับเนี่ยอีกประมาณ 2 เดือนก็ปีใหม่แล้วอ่ะเราชอบตั้งเป้าว่าปีใหม่นี้ฉันอยากสุขภาพดีแต่พอเลยปีใหม่ไป 3-4 วันปั๊บกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้แหละอีก 2 เดือนมันจะกลายเป็นของขวัญให้คุณเนี่ยเอาไปโพสต์อวดคนอื่นได้ว่าปีใหม่เนี่ยฉันผอมลงนะฉันลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตได้แล้ว มันคือความภาคภูมิใจอ่ะโอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรียนกับหมอหนึ่งนะครับนะซึ่งหมอหนึ่งตอบคำถามอยู่ในกลุ่มด้วยเนาะเผื่อใครมีปัญหาในการลดน้ำหนักนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับใครดูจาก Facebook หรือ YouTube ให้ดูรายละเอียดที่อยู่ในลิงก์ในคอมเมนต์นะหมอหนึ่งปักหมุดไว้ให้นะครับหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ Line @healthyhero นะครับก็จะมีทีมงานคอยให้รายละเอียดนะครับว่าเข้ากลุ่มยังไงแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะส่วนใครที่จะเข้าไปเรียนกับหมอหนึ่งในกลุ่ม VIP ก็เจอกันในกลุ่มนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ